สวัสดีค่ะ อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้กันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ เป็นโอกาสทอง โอกาสดีมากเลยนะคะสำหรับ คนที่ชื่นชอบการปลูก ไม้ดอกไม้ประดับไม้ ด่าง หรือแม้แต่บอนสีต่างๆนะคะ ช่วงนี้ ไม้ต่างๆเหล่านี้ราคาลงมากๆเลย ราคาน่าจับน่าต้องน่าเลี้ยง มากๆเลยนะคะ อย่างไม้ด่าง อย่างนี้ต้นนี้อันนี้เบอร์กินนะคะ เบอร์กินของเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาด่างโดยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยจากที่แรกว่า ออกกัดสีขาวนี่เราก็ว่าว้าวแล้ว แต่ตอนนี้เขาด่าง มีด่างป้ายๆแบบนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีเขียวขี้ม้า มีออกเทาๆเงินๆในใบเนี้ยสวยมากๆเลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ต้นที่สองนี่ก็ ด่าง อ่าเขาเรียกว่าด่างป้ายๆนะคะ ป้ายเขียวป้ายขาวสวยงามมากเลยค่ะ อ่าอยากบอกว่า เหมาะมากเลย สำหรับคนที่ อยากจะเลี้ยงไม้เหล่านี้นะคะ ราคาแบบถูกมากๆเลย ก่อนหน้านี้อย่าง อ่าเมื่อปีก่อนนู้นนะคะ ปีที่แล้วต้นปีที่แล้ว เดหลีด่างเราซื้อมาแพงมากนะคะ ต้นเล็กๆก็สามสี่ร้อยนะคะ ต้นเล็กๆเลย สามสี่ร้อยบาท แต่ตอนนี้ราคา เป็นกอก็ไม่เท่าไหร่เลยนะคะ ราคาหลักร้อยหลักสิบเอง โอ้โห มันคือ ลงชนิดลงแบบน่าใจหายนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจในการ เลี้ยงไม้เพื่อจำหน่ายนะคะ อยากให้ มาช้อนซื้อเอาเลยช่วงนี้น่าเลี้ยงมากๆเลยค่ะ รับรองเราว่า ดีมากมายเลยนะคะ คือราคาจับต้องได้มากๆเลย อย่างเช่นต้นนี้นะคะ อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร มาเบิ้ลด่างหรือเปล่า นี่แหละค่ะ อันนี้เมื่อก่อนนี้จับต้องไม่ได้เลยค่ะ เราเห็นเราก็อยากได้อยากได้เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ เขาเป็นไม้ด่างที่มีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน เขาจะขายเป็นใบซะด้วยซ้ำ อ่า เนี่ย เขาจะขายเป็นแบบ อ่า ตัดใบ ตัดใบ ตัดข้อ ตัดข้อนะคะ ตัดข้อ ข้อหนึ่งก็ สี่ห้าร้อยกันเลยทีเดียว เนี่ย ตอนนั้นเราเห็นเราก็ยังโอ้โห ทำไมราคาดีจัง แต่ตอนนี้เรา ซื้อมาในราคา ต้นนี้ร้อยเดียวเองค่ะ เนี่ย ต้นร้อยเดียว แต่ว่าเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วนะคะ เราซื้อมาร้อยเดียว แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้ว สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ ไหลมา ด่างขาวนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกัน แล้วก็ซื้อมาร้อยเดียวเหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่ อันนี้เขาเริ่มได้เยอะแล้ว ปลูก ปลูกไม้เหล่านี้คุ้มค่านะคะ คือสามารถตัดข้อไปปักชำได้เลยเนี่ย อย่างนี้ออกรากออกอะไรนี่ก็ปักข้อ ตัดข้อ ตัดข้อตรงรากนี้ไปปักชำก็ได้อีกหลายต้นเลยนะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ประมาณ สาม สี่ต้นเลยนะคะ เนี่ย เลี้ยงแล้วคุ้มค่านะคะ ซื้อทีเดียว ไหลออกมายาวสามารถตัดได้เยอะเลย อย่างก้านส้ม ก้านส้มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย แพงมากๆ แพงมากๆเลย ขายเป็นใบเป็นข้อเหมือนกัน อันนั้นตอนนั้นเราเห็นเขาขายใบละห้าร้อยนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาร้อยเดียวเหมือนกัน ถูกมากมายค่ะ น่าเก็บ น่าเลี้ยง น่าสะสมมากเลยค่ะ ช่วงนี้ ใครที่มีทุนพอ อืม ไม่ มันก็ไม่เท่าไหร่นะคะ คือราคาเบาๆแบบนี้ น่าเก็บ น่าสะสมมากเลยสำหรับคนที่รักการเลี้ยงไม้เหล่านี้อย่างเรานะคะ คืออย่างบอนสีก็ลงมากมายเลยบอนสี ตอนนี้ราคาหลักสิบเองน่าใจหายนะคะสำหรับคนที่แบบซื้อมาแพงๆแล้วราคามาลงแบบนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องขาดทุนหรอกค่ะ เพราะว่าต้นหนึ่งสามารถแยกได้หลายต้น เอามาผ่าก็ได้ โอ้โห ผ่าทีเดียวหัวเดียวก็คุ้มทุนแล้วนะคะ แม้จะราคาลงเท่าไหร่ก็ไม่มีทางขาดทุนแน่นอนวันนี้เรามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากจะช้อนเก็บช้อนซื้อ เหมือนเล่นหุ้นเลยเนาะ พูดคำพูดน่ะ แต่ว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะ น่าเก็บน่าสะสมจริงๆนะคะ เลี้ยงเพื่อความสวยงามอย่างเรา ชื่นใจค่ะ ทุกวันที่มาเจอ ตื่นเช้ามากลางวันว่างๆก็มาเดินดู แม้จะไม่ใช่บอนแลบอนเทพอะไร แต่ว่าเราเห็นความเจริญเติบโตของเขาแต่ละวัน แต่ละวันอย่างนี้เราก็มีความสุขนะคะ ในการเลี้ยงไม้ที่สวยงามอย่างต้นนี้นะคะ เพชรเจ็ดสีที่เราซื้อมาลุ้นด่าง เขาไม่ด่างหรอกค่ะ เขาเป็นแบบนี้ เขายุบหัวไปแล้วนะคะ อันนี้คือใบใหม่ใบแรกของหลังจากที่เขายุบไปขึ้นมาสีแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ ไม่ด่างแต่ก็สวยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ